การเมืองโลกเนี่ยเดินเข้าสู่บทใหม่ละ บทเก่าเลิกละเลิกเลิกคิดอันนี้เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ก็คือว่า มันจะมีจักรวรรดิเกิดขึ้นนะครับโอเค เอาจักรวรรดิของรัสเซียจักรวรรดิจีนจักรวรรดิยุโรปจักรวรรดิของสหรัฐเหมือนสมัยสงครามโลกจะกลายว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่จะพร้อมที่จะลุกลามประเทศอื่นนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยก็คือการบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ดูแลความปลอดภัยให้กับโลกนี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ก็ต้องบอกว่านี่เริ่มเริ่มบทใหม่
ค่ะ
พอเริ่มบทใหม่ก็ต้องมีการจัดเขาเรียกว่าช่วงระยะเวลานี้มันยังไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม
อีกสักระยะนึงผมว่าสักปีนึงเนี่ยมันจะรู้ว่าใครเป็นฝั่งไหนแล้วก็จะใครจะอยู่กับใครยังไง
ค่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับสมัยล่าอาณานิคมนะที่มีอังกฤษฝรั่งเศสมีอาจจะมีสหรัฐมีสปงสเปนอะไรเขาจะล็อกกันไปล็อกกันมาว่าใครจะได้ดินแดนใครต่างๆสหชาติจะเป็นอะไรที่ไม่ไม่มีน้ำหนักมากนัก กติกาโลกจะค่อยๆหายไปเรากำลังจะเข้ามาสู่ ฉากทัศน์ใหม่ของโลกที่กติกาที่เคยเชื่อว่าเป็นกติกาของโลกนี่มันจะไม่มี หรือมีน้อย
อืม
หรือไม่ค่อยได้ใช้
ค่ะ
แต่ละประเทศต้องช่วยตัวเองดูแลตัวเอง ตอนนี้ต้องต้องพูดว่า การเมืองโลกเนี่ยเดินเข้าสู่บทใหม่ละ บทเก่าเลิกละ เลิกเลิกคิด
ค่ะ
อันนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็คือว่า มันจะมีจักรวรรดิเกิดขึ้นนะครับโอเค เอาจักรวรรดิของรัสเซียจักรวรรดิจีนจักรวรรดิยุโรปจักรวรรดิของสหรัฐเหมือนสมัยสงครามโลกซึ่งใครๆก็พูดตรงกันผมก็ไม่น่าเชื่อว่า เออมันมีนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยพูดตรงกันหมดว่าจะเป็นจักรวรรดิเหมือนจักรวรรดินี้จะเป็นจักรวรรดิก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือจักรวรรดิ หลังสงครามโลกที่หนึ่งก็แล้วแต่แต่มันจะกลายว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่จะพร้อมที่จะลุกลามประเทศอื่นนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยก็คือการบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ดูแลความปลอดภัยให้กับโลกนี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีตังค์
ค่ะ
จ่ายตังค์ให้เยอะแล้วเลิก พอเลิกก็ไม่เป็นไรไงก็โอเคยอมรับได้เพราะว่าทางยุโรปเนี่ยก็อยู่สุขสบายมาเป็นหลายสิบปีเนี่ยก็เพราะว่าเพราะว่าสหรัฐดูแลจริงไหมอันนี้ถ้าให้ความเป็นธรรมสหรัฐเขาด้วยนะ
อืม
จ่ายตังค์มันเยอะในเท่าไหร่เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ่ะขณะที่ทางยุโรปได้แค่หนึ่งกว่าเอง
ค่ะ
ทุกคนร่ำรวยหมดแหมเป็นประเทศร่ำรวยมีความสุขแล้วเอาเงินไปดูแลประชาชนกันทั่วไปหมดการศึกษาก็ดีอะไรก็ดีเรียนตลอดชีวิต
อืม
เรียนเท่าไหร่ก็ได้หรือว่าป่วยเจ็บป่วยก็มีคนดูแลตลอด สวัสดิการสังคมดีมากเลยเพราะว่าเงินอเมริกันค้ำอยู่ อันนี้ต้องเข้าใจ นะครับแล้วก็ตัวของยุโรปเนี่ยตอนช่วงสงครามเย็นเนี่ยก็ใช้งบประมาณ
อืม
จี ดี พี อยู่ประมาณ สาม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ทุกประเทศ เหลือแค่หนึ่งกว่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อะไรเงี้ย ช่วงช่วงไอ้หลังสงครามเย็นมาเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยนะก็สามสิบปีเนี่ยมีความสุขมากเกินไป จนจนทรัมป์มาบอกไม่เอาแล้วอเมริกันไม่ยอม
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นก็จะกลับไปเป็นจักรวรรดิใหม่ดังนั้นเราก็ต้องบอกว่านี่เริ่มเริ่มบทใหม่ พอเริ่มบทใหม่ก็ต้องมีการจัดเขาเรียกว่าช่วงระยะเวลานี้มันยังไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม
อีกสักระยะนึงผมว่าสักปีนึงเนี่ยมันจะรู้ว่าใครเป็นฝั่งไหนแล้วก็จะใครจะอยู่กับใครยังไง
ค่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับสมัยล่าอาณานิคมนะที่มีอังกฤษฝรั่งเศสมีอาจจะมีสหรัฐมีสปงสเปนอะไรเขาจะล็อกกันไปล็อกกันมาว่าใครจะได้ดินแดนใครต่างๆอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้โลกเนี่ยจะร้อนขึ้น
อืม
มันจะไม่เหมือนช่วงที่ว่ามีความสุขช่วงแปดสิบปีหลังที่มีสหประชาชาติเนี่ยสหประชาชาติจะเป็นอะไรที่ไม่ไม่มีน้ำหนักมากนัก กติกาโลกจะค่อยๆหายไปนะครับสิ่งที่บางประเทศทำอย่างเอาชัดๆเลยที่บอลติกเนี่ย ประเทศอย่างลิทัวเนียเขาขอออกจาก สนที่สัญญาออตตาวาก็คือกระคุบอาวุธละ แล้วก็ขอที่จะมีระเบิดบุคคลที่มันโหดร้ายต่อต่อทหารมากขาขาดอะไรเงี้ยซึ่งสมัยผมทำงานอยู่ก็เจอเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระเบิดพวงก็คือระเบิดที่มาเป็นเล็กๆเล็กๆอยู่ในระเบิดใหญ่พอตกลงปั๊บมันระเบิดทั่วไปหมดเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าตัวของประชาชนที่ไม่รู้เรื่องก็มาเหยียบมาโดนหรือระเบิดฟอสฟอรัสซึ่งรัสเซียก็ใช้อยู่สุดท้ายยูเครนก็มาใช้บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
เรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติของโลก ไอ้ที่ว่าโลกมีกติกาจะไม่มี ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเรากำลังจะเข้ามาสู่ ฉากทัศน์ใหม่ของโลกที่กติกาที่เคยเชื่อว่าเป็นกติกาของโลกนี่มันจะไม่มี หรือมีน้อย หรือไม่ค่อยได้ใช้แต่ละประเทศต้องช่วยตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็สร้างต่อไปคนในทุกประเทศก็ต้องสะสมกำลังอาวุธมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของด้านสวัสดิการสังคม
อืม ค่ะ
ด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะลดลง เอาเงินไปช่วยไปใช้ในด้านของ
อืม
การดูแลด้านการกำลังประเทศมากขึ้นแล้วก็การค้าเสรีก็จะลดลง อันนี้เป็นหลายเรื่องที่เราทำให้ทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยมันมันไม่ไม่เติบโตอย่างที่คิดอ่ะ
อืม
มันต้องกลับไปคิดใหม่เรากลับไปสู่ยุคก่อนต้องคิดแบบนั้นไหมครับ
ค่ะ พี่โหน่งคะ แล้วใครจะเดือดร้อนบ้างคะ ถ้าสมมติว่ากติกาโลกมันถูกล้ม แล้วก็ถูกจัดระเบียบโลกใหม่แบบนี้ค่ะ ใครที่จะเดือดร้อนนะ <chuckles>
ประชาชนทั่วโลกแหละครับไม่ว่าคนอเมริกันก็เดือดร้อนหมดทุกคนเดือดร้อนหมด ไม่มีใครมีความสุขไม่มีใครมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็จะกลับมาไม่ได้ด้วยขนาดเปลี่ยนประธานาธิบดีนะเป็นหัวว่าเป็นเดโมแครตหรือรีพับลิกันคนใหม่เพียงแต่ว่าขออย่าเป็นแวนก็แล้วกันเพราะแวนก็อยู่สายทรัมป์ก็เป็นคนใหม่มา
อืม
อาจจะเป็นอะไรนะ นิวซัมหรือสักอย่างใช่ไหมของของเดโมแครตอาจจะมา ถ้ามาเขาก็ก็ก็เป็นกลางเป็นกลางซ้ายค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะดูแลเศรษฐกิจอยู่แล้วก็สถานการณ์ภายในแต่โลกเปลี่ยนไปแล้ว มันเหมือนว่าเราไปยิงเขาตายแล้วก็บอกฟื้นเด็กเราขอโทษทีมันบังเอิญยิงยิงตายไปแล้วอะไม่รู้ทำไง มันไม่ได้แล้วครับมันไปแล้วมันเป็นคดีความไปแล้วนะครับดังนั้น โลกต้องเปลี่ยนไปแล้วยุโรปไม่เชื่อสหรัฐอีกต่อไป
อืม
ไอ้ความเชื่อใจเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องสำคัญเพราะว่าเขาไม่เชื่อใจปั๊บเนี่ยเขาก็จะผลิตอาวุธเองแล้วก็ไม่ไม่ลิงก์กับของสหรัฐ แล้วสหรัฐเนี่ยเวลาสมมติว่าเกิดจะกลับอยากจะไป ทำไอ้เรื่องอะไรการต่อต้านกับจีนเนี่ยใครจะมาเป็นพันธมิตรให้คุณไม่มี อเมริกาให้จบเลยนะแตกแตกกระเจิงหมด
อืม
อีดงอินเดียอะไรต่างเขาไม่อยู่กับคุณแล้วเนี่ยคุณอยู่คุณคนเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมต่างคนต่างอยู่อ่า
อืม อืม
มันจะเป็นโลกภาพจะเป็นแบบนี้แล้วคนที่เป็นมหาอำนาจที่ใหญ่โตอย่างจีนอย่างรัสเซียเนี่ยถ้ารัสเซียอยู่ต่อเนี่ยหรือแม้แต่อเมริกาหรือยุโรปเนี่ย ก็จะขยาย พื้นที่ของตัวเองมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไป
ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็จะมีคนชอบบอกว่าอเมริกาเป็นตำรวจโลกนะคะสื่อจากนี้ไปเนี่ยพี่โหน่งพูดเหมือนแบบอเมริกานี่เขาก็ไม่ต้องการเป็นแบบนั้นละ ก็ก็จะไม่ไม่เป็นตำรวจโลกไปนั่งช่วยเหลือใครแล้วไม่จัดระเบียบใครแล้วก็จะจะจัดจะทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะตัวเองเป็นหลักเลยนะคะแสดงว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าสมมติว่าหลายคนบอกอเมริกาพึ่งไม่ได้ ก็จะทำให้อเมริกาก็จะค่อยๆลดบทบาทลงไปเรื่อยๆไหมคะพี่หนุ่มหรือว่าเขาก็ยังคงมีบทบาทในมิติอื่นแทน
คือตัวเขาจะเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอยู่อยู่ดีแหละนะครับเพียงแต่ว่าการที่จะไปเหมือนเหมือนกับว่าอยู่ดีเนี่ยตอนเราสงครามยูเครนเนี่ยสหรัฐยุโรปเนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียแล้วทุกคนก็ต้องเชื่อต้องกลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ต่อไปนี้ไม่ละ ก็สหรัฐคว่ำบาตรคว่ำบาตรยุโรปอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ประเทศอื่นๆก็ไม่คว่ำบาตรตามอะไรเงี้ยขนาดของทางยูเครนในอินเดียกับจีนยังซื้อน้ำมันของรัสเซียใช่ไหมแต่ต่อไปเนี่ยจะมีคนซื้อเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมการคว่ำบาตรจะไม่มีความหมายการที่จะพยายามบังคับให้คนอยู่ในร่องในรอยไม่มีความหมายใครอยากจะบุก
คือไม่กลัวพูดง่ายๆไม่กลัวสหรัฐแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะพี่โหน่ง
เอ่อก็ก็มันไม่มีพวกที่จะไปช่วยบีบไง มันไม่ไม่มีใครเชื่อแล้วอ่ะ
อา
เขาก็กลัวเขาไม่เชื่อไงคุณมาทำอะไรอะไรเดี๋ยวคุณก็หลอกผมอีกอ่ะเดี๋ยวทุกวันเนี่ยก็จะพูดเรื่องทรัมป์เนี่ยกลับมาประมาณสองร้อยปีข้างหน้า
ค่ะ
จะพูดไปเรื่อยๆว่าผมไม่เชื่อคุณว่าเกิดกรณีแล้วจะทำอย่างจนกว่าคนจะลืมอ่ะอีกสองศตวรรษละมั่งกว่าจะลืมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะไปให้ความเชื่อมั่นกับใครได้เหมือนคนที่นะพูดง่ายๆก็คือเคยไปโกงเขาแล้วอ่ะ ไปโกงแล้วเสร็จแล้วก็บอกให้มันเป็นผู้จัดการแบงก์อ่ะ ใครจะเอาด้วยล่ะจริงป่ะ เรื่องง่ายๆเลยมันก็ไม่มีใครเอาด้วยเพราะมีใครเอาด้วยมันก็ต่างคนต่างอยู่แล้วอ่ะมันก็จะไม่มีใครมีอำนาจเหนือใครซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ ปูตินชอบก็ได้ปูตินก็อยากปูตินก็บอกว่าต้องมี เป็นเป็นโลกหลายขั้วใช่ไหม multipolar ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นก็น่าอย่างเงี้ยจะได้เป็นละน่าจะได้เป็นอยู่ ก็ไม่เป็นไรประเทศไทยก็ต้องเลิกคิดว่าจะมีกติกาอะไรมากมายนะ มีความเป็นมนุษยชน มนุษยธรรมเนี่ยให้มากๆในฐานะที่เกิดเป็นมนุษย์พอแล้ว ก็คือเราอย่าไปรังแกใครแต่ต้องต้องเตรียมตัวจะรับการรังแก อันนี้ต้องเตรียมต้องเตรียมเลยเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยดูแลแล้วไม่มีใครดูแลอีกแล้วนะครับ
ต้อง อ๋อ พี่โหน่งบอกว่าจากนี้ไปก็หลายๆประเทศก็จะสะสมอาวุธของตัวเองมากขึ้นถูกไหมคะคือต้องดูแลตัวเองแล้วเพราะว่ากลุ่มก้อนความ
ใช่ ใช่
ความที่แบบว่าเราจะพึ่งพาสหรัฐอเมริกาได้คือก็จะก็จะเริ่มลดลงลดบทบาทลงแล้ว
อย่างแพ็กของนาโต้เนี่ย ยุโรปเขาก็หวังว่าถ้ามีปัญหาปั๊บสหรัฐมาช่วยอ่าไม่มีใครไม่ใครรังแกใช่ไหมแต่ไม่มีแล้วไง มีแต่เฉพาะยุโรปซึ่งรัสเซียก็อาจจะอยากอยากจะลองทดสอบดูหน่อยไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งสหรัฐก็ไม่ช่วยแล้วแล้วอเมริกาแพ็กในอินโดแปซิฟิกเนี่ยใครจะไปอยู่กับอเมริกาก็ไม่อยู่แล้วไงบริกก็ไม่เอาบริกจะมาเอาเราไปพวกเราก็ไม่ควรจะเป็นเราไม่ควรจะเป็นอะไรกับใครเลย
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องเป็นทวิภาคีคุยเศรษฐกิจตรงเป็นประเทศประเทศปลอดภัยที่สุด ไอ้เรื่องแพ็กกันเนี่ยคุณเลิกเลิกคุยได้แล้วไม่เอาไม่เอาหลอกกันไม่เอาไม่เชื่อไม่เชื่อ มันต้องมันจะกลายเป็นแบบนั้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนอยากมีมีพวกมีกลุ่มใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจมันทำให้มัน เสียหมดเลยแล้วถ้าดูต่อไปเนี่ยจีนกับรัสเซียน่าจะรักกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่จีนจะเข้าไปทำธุรกิจในรัสเซียรัสเซียรู้ได้ไงว่าคุณจะยังเหลืออะไรอยู่เห็นป่ะ มันน่ากลัวนะ มันไม่ใช่เพื่อนแล้วนะเออมันเป็นอะไรที่แปลกๆนะดูมันมีกลิ่นถ้าชอบกลชอบกลอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยน่ากลัวหมดเลย นะเราก็ต้องพยายามเอาตัวรอด
อ๋อนั่นแสดงว่า ค่ะพี่โหน่งแสดงว่าจากนี้ไปก็คือ ใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะฟังจากพี่โหน่งพูดเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
จะออกมาแนว
คือมันไม่มีกติกาไม่มีหน่วยแล้วไงฮะ
กติกา
สหประชาชาติก็บอกว่าก็ไม่ไม่ได้มีผลนะ
มีก็ยังมีกติกาสหประชาชาติอยู่แต่คนจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ จะมีแต่ประเทศเล็กเนี่ยที่ต้องเชื่อเพื่อจะโอเครวมกลุ่มกันประเทศเล็กๆแล้วก็ถ้าเจอประเทศใหญ่รังแกทีเดียวก็เสร็จแบบยูเครนน่ะโดนรัสเซียรังแกทีเดียวก็เสร็จหรือสหภาพยุโรปโดนสหรัฐ
อ๋อ อืม
ไม่เอาด้วยก็เสร็จ ใช่ไหมดังนั้นทุกคนเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามต้องเอาตัวรอดก่อนแต่ยุโรปเนี่ยเขามีประเทศเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังรวมตัวกันใช่ไหม ในคนที่เป็นยุโรปใช่ป่ะแม้ว่าจะมีบางประเทศอย่างฮังการีฮังการีอะไรต่างๆหรือว่าโรมาเนียที่เลือกตั้งแล้วนายคนที่จะมาใหม่นี่จะเป็นพวกโปรรัสเซียเนี่ยแต่นี่โดนโดนคณะกรรมการเลือกตั้งเขาตัดสิทธิ์ไปแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังมีความ
ค่ะ
คล้ายๆว่าไม่ค่อยลงตัวข้างในอยู่บ้างแต่โดยภาพใหญ่ๆเนี่ยการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยมันดีแต่ต้องหาความไว้วางใจกัน แล้วก็คุยเป็นประเทศประเทศไปแล้วก็สุดท้ายนี่มันจะมีการรวมตัวกันรวมกลุ่มกันใหม่ ซึ่งประเทศไทยก็ต้องเลือกว่าจะยังไงผมยังมองเห็นว่าเราอาจจะต้องเบนเข็มจากทางสหรัฐเนี่ยไปที่ยุโรป เพราะยุโรปเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขายังมีความรู้สึกว่าเขาต้องรักษาความเป็นเสรีประชาธิปไตยอยู่ ค่อนข้างแรงกว่าทาง
ค่ะ
ทางสหรัฐนะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหันไปทางนี้เพื่อที่จะรักษาระบอบการปกครองเราไว้ครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่พี่โหน่งบอกว่ากลิ่นมันแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะเรื่องของความเสี่ยงทางการเมืองโลกจริงๆนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองโลกเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เราเราอาจจะเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยค่ะพี่โหน่งคะเพราะว่าจากนี้ไปเพราะว่าอย่างที่พี่โหน่งบอกว่ามันมีจริงที่มันเป็นหน่วยงานอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเชื่อแล้วคนก็จะไม่ค่อยเชื่อกันแล้วไม่ไม่ได้อยู่ในกฎกติกานั้นแล้วก็นึกจะทำอะไรก็ได้พี่โหน่งวิเคราะห์ว่าสิ่งที่มันจะเป็นความเสี่ยงในวันข้างหน้าจริงๆเนี่ยในภายใต้ภูมิรัฐศาสตร์โลกที่มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยคืออะไรคะที่เราต้องระมัดระวังกัน
อืม นี่ถ้าพูดถึงว่าเป็นภาพรวมของประเทศแล้วกันนะประเทศไทยเนี่ยจะต้องยืนอยู่บนขาตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ผมยังไม่เชื่อเรื่องนโยบายความเป็นกลางนะเหมือนกับที่ที่ปูตินเขาบอกยูเครนนะให้ให้ใช้นโยบายเป็นกลางจะได้โดนบุกง่ายๆไง คุณจะต้อง มีพรรคพวกอยู่บ้าง ที่จะช่วยคุณได้ ทุกฝ่ายหลายๆฝ่ายหน่อยนะครับแต่ว่าผมยังไม่เชื่อความเป็นแพ็ก ความเป็นแพ็กเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้แสดงตัวอย่างนี้แล้วก็จีนรัสเซียเองก็แสดงตัวอย่างนี้รวมทั้งอินเดียก็บอกว่าบริกส์เนี่ยมันพังพินาศแล้วคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขา อะไรเงี้ยนะครับคือมันไม่มีอะไรที่มันเป็นแน่นอนในการที่บอกเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีตั้งกลุ่มตั้งสมาพันธ์อะไรต่างๆแล้วมันจะไปได้ไง แต่ผลประโยชน์ต่างหากมานั่งดูกัน คำนวณว่าผลประโยชน์ที่มันเกี่ยวรัดกันเนี่ยแค่นี้อยู่รอดกันไหมถ้าอยู่รอดกันได้ก็ไปนะครับ เหมือนกับที่เอากลับมาเรื่องทำหน่อยก็ได้เรื่องเขาขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยแต่เขาลืมไปว่าไอ้ไอ้ชิ้นส่วนต่างๆที่มาผลิตในสหรัฐเนี่ยมันก็ต้องมาจากต่างประเทศไง ไอ้ความผูกพันอันนี้มันยังมีอยู่ แล้วกลายเป็นว่า ไอ้สินค้าของสหรัฐเองกลายเป็นแพงใช่ไหมเอออะไรเงี้ยนั่นก็คือความผูกพันที่ว่าใช้ผลประโยชน์เนี่ยมาเชื่อมโยงกันแล้วประเทศไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีระบบการผลิตที่ไม่ใช่รองรับแต่นักท่องเที่ยว เราต้องมีระบบการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นเรื่องของ สุขภาพเรื่องของอาหารเนี่ยสามสี่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยที่มันผูกพันกันทั้งโลก พอเราผูกพันหลายๆหลายหลายๆประเทศเขาเนี่ยทุกประเทศพึ่งเรา
อืม ค่ะ
หรือเราต้องพึ่งเขา
อืม
เขาพึ่งเราเราพึ่งเขามันก็จะช่วยกันเป็นเพื่อนกันด้วยความจำเป็น
อืม อืม
ไอ้ที่ปากหวานว่าเป็นเพื่อนกันไม่ไม่เอาแล้วนะ ช่วยกันเป็นเพื่อนกันเพราะความจำเป็น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนเราแน่ๆเพราะว่ารู้จักกันมานานไม่เชื่อ ไม่ไม่จริง มันพร้อมทุกคนพร้อมจะตีกันเองเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงกติกาไม่ค่อยมีใครดังนั้นเราต้องต้องมานั่งดูว่าเรากับใครที่มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันจริงๆแล้วก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แล้วไม่ใช่เราพึ่งเขาฝ่ายเดียวถ้าเราพึ่งพึ่งเขาฝ่ายเดียวเวลามีอะไรเขาก็ทิ้งเราไงเขาต้องพึ่งเราด้วยไอ้เงี้ยต้องต้องเริ่มมอง
อา อืม ค่ะ
มองเรื่องนี้ครับ
<chuckles> ก็ต้องบอกว่ารักแท้แพ้ผลประโยชน์นะพี่
เอามาต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
<chuckles> รักแท้กันแค่ไหนก็ตามถ้ามีผลประโยชน์มาก็เลิกได้เหมือนกันนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ